สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอ้น ศรีพรรณเปิดใจกับคิ้มเรื่องเดียวที่ยังทำใจไม่ได้หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับอ้น ศรีพรรณ นักแสดงพิธีกรสายฮาที่ล่าสุดได้มาเปิดใจกับเจนนิเฟอร์คิ้มถึงกับปล่อยโฮหนักเรื่องเดียวที่อ้น ศรีพรรณยังทำใจไม่ได้เจ๊คิ้มกินรอบวง EP 15 กับความรักความหลงหลานชายน้องอาทิหนักมากตั้งแต่รู้ว่าน้องสะใภ้ตั้งท้องเล่าไปก็ปล่อยโฮไปอยากให้หลานอยู่ด้วยนานๆทั้งยังเผยติดตลกว่าคิดว่าพ่อแม่เขาคงมีรำคาญแต่ก็ต้องทนหนูรักเขาพ่อแม่เขาจะรำคาญยังไงก็ไม่รู้แต่เป็นความหวังดีของเราที่เราเป็นลุงป้าแท้ๆก็รักแล้วให้ทำไงอยากเจอทุกวันอยากกอดไปทำงานไกลไปต่างจังหวัดใจจะขาดต้องเปิดคลิปเขาบางที่อยู่ที่ทำงานเปิดคลิปเขาอ้นปล่อยโฮเลยคิดถึงอ้นเล่าไปปล่อยโฮไปไม่หยุดถามว่ากลัวอะไรนอกจากความคิดถึงมากมายอยากกอดอยากรักเขาแล้วอ้นกล่าวว่ากลัวอาร์ตกับแยมน้องสะใภ้อาจจะไม่ไว้ใจเราเข้าใจว่ามีลูกเขาก็ต้องเห่อยังไม่ถึงเวลาจะมาฝากลุงป้าแต่เห็นเขาไปฝากบ้านคุณยายก็เข้าใจผู้หญิงต้องยึดคุณแม่เขาเป็นหลักเราแค่อยากให้มาฝากเราบ้างแค่นั้นจริงๆอยากชื่นใจข้ามวันบ้างวันเดียวก็ได้แค่นอนด้วยกันเมื่อถามพี่เออนันต์บุญนาคสามีบอกให้ใจเย็นไหมยังไงเราก็เป็นแค่ป้าอ้นตอบทันทีว่าพี่เอไม่พูดอะไรเลยพี่เอใจร้อนกว่าหนูอีกพี่เอบอกเมื่อไหร่อาทิตย์จะมานอนบ้านเราบ้างเราไม่ได้มีลูกด้วยกันไม่เป็นไรเรารักอาทิไปแล้วพี่เอจะพูดเสมอว่าถ้าชีวิตพี่ไม่มีอ้นชีวิตก็คงแย่อ้นก็จะพูดกับพี่เอเหมือนกันตอนแต่งงานว่าไม่ว่าพี่จะต่อสายอะไรก็ตามจะเดินได้หรือไม่ได้พี่จะมีอ้นอยู่ตลอดถ้าวันหนึ่งไม่มีอ้นแล้วพี่ต้องตามอ้นไปให้เร็วที่สุดถามว่าถ้าเขาไปก่อนเราอ้นอึ้งไปก่อนตอบว่าคงต้องให้อาทิปลอบหลายปีหนูคงแย่อ้นฝึกอารมณ์ต่างๆได้แต่อย่างเดียวที่ไม่ได้เมื่อคิดถึงวันที่เราต้องจากกันไปหนูปรงอันนี้ไม่ได้หนูต้องฝึกเยอะๆพี่เอพูดเสมอว่าเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้จะได้ใช้ชีวิตกันให้มากกว่านี้เราบอกว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วดีกว่าไม่เจอเลยคิดแบบนี้ดีกว่าโดยทำเอาคิมถึงกับปล่อยโฮไปด้วยบอกว่าชีวิตไม่เคยมีใครมาพูดแบบนี้ให้เลยเรียกได้ว่าเป็นอารมณ์ของลุงป้าที่รักหลานมากๆและอยากให้หลานมาเล่นด้วยส่วนเรื่องคู่ชีวิตของอ้นกับสามีบอกว่าเสียดายที่เจอกันช้าไปอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ